จักคือหยังคืออยากส้มบักม่วงมื้อเช้านี่ผมไปตลาดเนาะ มาแล้วครับ สวัสดีครับผมผมสวัสดีพี่น้องอ้ายเซียงเบิดสู่ผู้สู่คนครับ มาครับมื้อนี้อ้ายเซียงสิพามากินส้มบักม่วงครับมื้อนี้ ใส่ชูรสเข้าไป ใส่ผงชูรสเข้าไปก่อนแจ่วก่อน คืออยากส้มบักม่วงไหมครับอากาศร้อนอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบ อากาศร้อนร้อนครับ บ้านพี่น้องเฮาเป็นจั่งใดแน่น้อ อากาศร้อนคือทางบ้านบ่าวเซียงบ่ครับผม มื้อเช้าเนี่ยไปตลาด ไปเห็นบักม่วงพอดี เลยซื้อบักม่วงแก้วขมิ้น หน่วยน้อยมาแต่ผมว่าน่าจะแก่แล้วล่ะ มันบ่แม่นยามมันเนาะ สิเบิดยามนี่มันแล้วเดะผมว่า อันดับแรกเราก็สิมาปรุงใส่เฮ็ดแจ่วนะครับเนาะ อันดับแรกเรามาเฮ็ดแจ่วก่อน ใส่ผงชูรสเข้าไปใส่น้ำปลาร้าเข้าไปใส่ข้าวคั่วเข้าไปพริกป่นเข้าไปครับแล้วก็คนครับคนเข้าไปครับ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ใส่น้ำปลาแหน่จักหน่อยก็ดีครับมันจั่งบ่แข็ง แหน่มันก็แข็งอยู่เดะ ใส่น้ำตาลเข้าไปครับ น้ำตาลเข้าไป ใส่ หอมนี่หอมนี่ขออนุญาตบ่หั่นเด้อครับเด้อใส่แบบเป็นหัวเข้าไปเลย ใส่น้ำปลาเข้าไปครับโอ้ปลาเราก็หูใหญ่คือเก่า คนแล้วบ่ แข็งดีคักพี่น้องซดก่อน ได้ได้ อืมใส่หอมเข้าไป มา มา มากินส้มบักม่วงครับ บักม่วงนี่บ่าวเซียงเอาไปล้างแล้วเด้อ เอาไปล้างแล้วก็แช่น้ำแข็งไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว เอาน้อยๆก่อนเนาะ โอ้ยบักม่วงเหี่ยวบ่เนาะ ปะเปาะปะเปะ มาครับมา ปลาแล้วครับ แจ่วเราก็ทาอยู่ เขาท่าจังเลยพี่น้อง เขาท่าเขาท่า มาเบิ่ง แจ่วหลายๆหอมเนาะ เขาท่าอยู่มาครับ แช่น้ำแข็งไว้เด้อครับ เพราะมันหมูเหี่ยวหรอ ซื้ออยู่ตลาดเช้า <coughs> คิวรถอยู่วารินเฮา มะม่วงแก้วขมิ้นเพิ่นว่าครับ หน่วยน้อยๆมะม่วงใหญ่เนี่ย มะม่วงหน่วยใหญ่แม่ค้าเพิ่นเอาให้ แม่ค้าขายผักเพิ่นเอาให้ อ้ายไปกินเบิ่งเพิ่นว่า มาครับมา กินบ่หาอยากซื่อๆดอกครับ กินหลายก็บ่ได้เข้าห้องน้ำหลาย ซิม เอ้อตัวสั่นคัก ซิมมะม่วงหน่วยใหญ่ก่อน อืมเอาท่าเด้อ ผสมกันแล้วครับมันมัน มะม่วงหน่วยใหญ่นี่ทรงมันมันตัว ผสม กินมะม่วงหน่วยน้อยแล้วมากินมะม่วงหน่วยใหญ่แล้ว มันดีครับผสม ไปตลาดมื้อเช้านี่แม่ค้าเพิ่นเอาให้ พอแล้ว เป็นส่ำนี้นะครับพี่น้อง กินหลายเดี๋ยวสิบ่ทนเข้าห้องน้ำเนาะจั่งใดก็ฝากพี่น้องอ้ายเซียงอย่าลืม เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้อ้ายเซียงเด้อครับผม ขอบพระคุณทุกการรับชมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ